กล้องวงจรปิดในงบหลักร้อยครับกับ Xiaomi Smart Camera C หนึ่งร้อย และ C สามศูนย์หนึ่ง ทั้งสองรุ่นนี้ครับมีสเปคที่คล้ายคลึงกันแต่จะแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับโดยทั้งคู่จะให้ความละเอียดมาเท่ากันเลยนะครับก็คือ สาม ล้านพิกเซลครับคมชัดมากนะครับเป็นภาพสีสามารถถ่ายได้แม้ที่แสงน้อยนะครับส่วนเจ้าตัว C หนึ่งร้อย นะครับความสามารถพิเศษของเขาก็คือสามารถปิดเลนส์ได้นะครับแม้ไม่ได้ใช้นะครับป้องกันความเป็นส่วนตัวของทุกๆคนได้เลยนะครับผมนอกจากนั้นทั้งคู่นะครับก็มี Ai อัจฉริยะนะครับผมสามารถแจ้งเตือนทันทีเมื่อพบกับการเคลื่อนไหวหรือพบกับบุคคลแปลกๆนะครับบอกเลยว่า save เราได้ระยะหนึ่งเลยนะและทั้งคู่ครับก็สามารถสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันได้ real time นะครับเพราะว่าน้องเขาเนี่ยจะมีลำโพงด้านหลังแบบนี้นะครับผมเราสามารถสื่อสารผ่านแอปกับคนที่บ้านหรือว่าคุยกับน้องแมวน้องหมาของเราได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัว C สามศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ครับสามารถปรับนะครับให้น้องเนี่ยเคลื่อนไหวแล้วก็หมุนได้นะครับเวลาเราอยากจะหันกล้องไปทางไหนแพนกล้องไปทางไหนนะครับผมน้องสามารถทำได้นะแต่ว่าเจ้าตัว C หนึ่งร้อย นะครับน้องเขาเนี่ยจะเป็นตัวแบบ fix นั่นเองนะครับแตกต่างกันประมาณนี้ ซึ่งทั้งคู่นะครับผมบอกราคาไปทุกคนแทบจะตกใจกันแน่นอนนะครับเพราะว่าน้องเขาทั้งคู่นะครับราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับผมและพิเศษสุดๆนะครับตะกร้าข้างล่างเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะประหยัดนะครับเพราะว่าสามารถซื้อได้ในงบไม่ถึงเจ็ดใบแดงเท่านั้นเองนะครับผมใครจะได้กล้องวงจรปิดนะครับผมเพื่อความปลอดภัยหรือว่าอาจจะเอาไว้สื่อสารกับสัตว์เลี้ยงของเราหรือว่าลูกๆของเรากับคนที่บ้านของเราก็ได้นะครับผมสามารถจิ้มได้ที่ตะกร้าข้างล่างซ้ายเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นสินค้าแท้ประกันศูนย์หนึ่งปีเต็มนะครับผมใครอยากได้ก็รีบหน่อยเพราะว่าราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับตะกร้าหมดแล้วหมดเลยนะ